ชุมชนท่องเที่ยวOTOPนวัตวิถี หมู่ 3 บ้านถ้ำรงนะครับ ก่อนจะเข้าชุมชนนะครับ ก็ต้องมาสักการะหลวงพ่อดำศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็อยู่ภายในถ้ำแห่งนี้ของชุมชนหมู่ 3 เรานะครับ หลวงพ่อดำก็มีอายุประมาณจากกรมศิลป์มาประเมินครับประมาณ 700 ปีนะครับ